อ่า วันนี้นะครับลูกค้า ส่งสายตัวนี้มาให้นะครับ บอกว่า ต้องการให้ผมทำตัวเครื่อง test สายให้ เพราะว่าสายตัวนี้ลูกค้าเข้าหัวเองนะครับ เป็นสายสามทาง ลูกค้าไม่มั่นใจว่า เวลาที่เราไปเชื่อมแล้วเข้าหัวเองเนี่ย แล้วก็เชื่อมสามทางมาเนี่ย มันเชื่อมต่อกันได้สมบูรณ์หรือเปล่านะครับ เลย ให้ผมทำ ก็ตอนนี้ก็ว่างอยู่พอดีนะครับ ก็ได้รับผลกระทบกัน พอสมควรกับ โรคระบาดก็ตามมาตรการของรัฐนะครับ ก็ให้ กักตัวอยู่ที่บ้านก็เลยมีเวลามาทำให้ลูกค้านะครับ ก็เครื่องตัวนี้นะครับก็จะเป็น เครื่องที่ ต่อกับ ไฟบ้านนะครับ สองร้อยสิบโวลต์มีปลั๊กตัวนี้นะครับ สายปลั๊กตัวนี้ แล้วก็จะมี แอล อี ดี อยู่ทั้งหมดสี่ดวงด้วยกันนะครับ ดวงที่หนึ่งถึงดวงที่สี่ ดวง ที่หนึ่งนะครับ ดวงนี้นะครับฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะแทน สายสีเหลืองนะครับ แล้วก็ เรียงกันมาตามสายเลยนะครับ ถ้าสายปกตินะครับ มีการเชื่อมต่อกันก็ แอล อี ดี ก็จะติดนะครับ ดวง ก็จะติดทั้งสี่ดวงนะครับ แต่ถ้าติดสามดวงหรือว่าสองดวงเนี่ย ก็แสดงว่าสายมีปัญหาแล้ว ไม่ได้เชื่อมกันโดยสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวลองมา ทดสอบกันดูนะครับ เราก็ มีตัวหัวเทสนะครับ มีอยู่สองฝั่ง ก็ ตอนนี้เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ก็ เอาสาย ตอนนี้ถ่ายวิดีโอคนเดียว ก็ไม่สะดวกครับ มือขวาจับกล้องมือซ้ายนะครับ เข้าสาย เอ่อ เทสสายก็ อ่า ตัวนี้ก็ติดทั้งสี่ดวงนะครับ ก็แสดงว่าไม่มีปัญหา ก็เทสฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เทสอีกฝั่งหนึ่ง ถ้า ติดทั้งสี่ดวงเหมือนกันนะครับ ก็จะ อ่า สายก็จะสมบูรณ์นะครับ ก็คือเทส คิว ซี ผ่านนั่นเอง